สบายดีป่าลุงสบายดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่าน
นี่
อาจารย์
นี่
เฮ้ยมาฟังไทยฟังลาวด้วยอยู่ต่างประเทศ
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
น้ำ
จากสาวบัวไลพี่น้อง
เออ
วันนี้มาลัดน้องเกล
เหงื่อออกเลย
ว้าเอา
อ๋อเชื่อมเชื่อม
เชิญเจ็บ มาลัดน้องเกลน้องเกลมาหา อันนะ
มาปะหาลุงกัน
มาปะหาลุง เอาเอาเอา เอ๊ะอย่า
อืม
มาแต่เฮงเลยแหละพี่น้อง จ้ายายยายไอ้ยาย
เบิกอาหาร เด้อ บ่ได้เห็นลายมือละ
บ่ได้เห็นได้มือเลย
เป็นเดือนแล้วประจัก เบื้อ
แต่เฮงเลยแต่แต่ไปคุดจิหล่อเดี๋ยวแต่เพิ่นขายเขาก็บ่ได้ไปหา บัดนี้พามาลัดมาลัดอยู่บ้านนาดู เปิ่นมาหา พ่อใหญ่แม่ใหญ่พระ
อ้าวของมาฟอกันแล้วก็
มาหาลูกชาย
มาฟอกันแล้วก็
มาหาลูกชายอยู่บ้านนาดูเขาก็เลยเอ้า
อ่ะเอ้ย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 
มาลูกชายเห็นกันอ้าเล่นน้ำลายโห
เออเห็นรถละ บรึ้นเหรอ ไงเนี่ย
งานลูกชายเพิ่นก็เลย
เอ้ยตกใจ
เอาอาเกลมานำอาเกลก็เลยมา เพิ่นหากินข้าวยาพวกเอ้ยสิกินจังลูกเลย
ตกใจ เดี๋ยวได้กินบ่ไปเราได้กินบ่
เกลเกล นี่เอาลงอันเหยียบขี้ดินนี่
เอาเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งบ่
อืม
เบิ่ง เบิ่ง
ได้แล้วครับผู้ เขาเจ้าเอิญไป เนี่ยมาแม่เนากินลูกละ มีแต่กินไปเบิดอันนี้นะ
บ่ได้ยังงาน ไปรถรถรถ
อัน พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่ พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมหลานหลานเพิ่น
น้ำ
แบบว่า บ่บ่เต็มเดือนพี่น้อง จังหน่อยหาจังไปเบิ่งเนาะ หลานเพิ่น
มาเต็มเดือน
บ่เต็มเดือน
เดือนเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
โอ้ย โอ้ย
<laughs> หลานเพิ่นออกมาเจ็ดเดือนพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ากำลังกินข้าวกินน้ำ
อะไรอยู่ซื่อๆเว้ย ง่ายมันหน่ายนี่ อ่ะไปอูไปอู
เด้ยา ว้าย เย้ หลานเพิ่นเจ็ดเดือนหากก็ออกมาจากตู้อบเมื่อวานนี่
อืม
ออกมาตู้อันแบบว่า
บ่ได้อยู่กำบ่
ไป แม่น่ะออกแม่น่ะออกมาก่อน
อืมลูก
แต่คุณหมอลูกน่ะอยู่
ตุ
ตู้อบ
เนี่ย
อยู่
อยู่กำจากเมื่อ
แม่เกี้ยวได้เป็นเผา อยู่กับจักจักมือแล้วเขาก็บอกจักอันนั้นสิ ถ้าก็ออก แม่เขาเจ้าไว้ว่า บ่ครบมันนะบ่บ่บ่ถวนเขาเจ้าว่าบ่ถวน บ่ถวนเก้าเรื่องนิดหน่อยบ่หกเก้าเดือนเจ็ดเดือน เจ็ดเดือน แดน เขาเจ้าได้เอาเขาตู้อบ
เดี๋ยวแม่นะลงมาก่อน
แม่นำมาก่อนมาอยู่ไฟก่อน
เนี่ยคือไฟ ออกเลย
อืมออกแล้ว กินหวานเอาแน่อยู่ไฟแน่ แล้วก็
บนบนเดิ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 น้
ไอ อาตีอาตีเกลเอิญ
อืม
ขั้นเขียวดิพี่น้อง
นี่แหละขึ้น
หุ่นเด็ก หืม มักดิ้นเด่นบ่เคยเจ็บบ่เคยปวด อืมอืม อืม อืม
อืมเกลียว เกลียวเป็นไงเออ
ยะ ไอ้ยะยะยะใช้ดู
เออเด้อ
ไอ้ยา
<laughs> จอน สิเล่นขี้ดิน นี่
มักเล่น
เล่นอย่างเดียวตีนนะ
ตีนนะ
ถีบตับตับตับ
ตีนปตีนหนักๆใช่
อืม
บ่รู้
เออ
ตีนปตีนหนักๆ อืม
ฮะ อืมโอ้ย ฮอนแดดเลย ฮอนแดดอะไร
อัน แดด
บ่มีลม
แดดสองมือเลยดิแดดแดด
แดดแดดบ่มีลม
แดดมือเด้
นี่ ก็ไปอยู่ซื่อๆติซะ เอาเบิ่งครับ เดินเดินเดิน
แดดแดดบ่มีลม
ใส่รถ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 
บึ้นบึ้นบึ้น
อืมบึ้นเด้อ
บ่สน ตอนนี้ค่อยไม่สนได้กว่าอยากเล่นแต่ขี้ดิน เจ็ดเดือนพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็บ่จักแต่ว่าเจะของเจ็บท้องนะ มันรุดออกเอง
ใช่ น้อยเนาะออกง่าย
น้อย น้อยสำแขนนี่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเจ็ดเดือน
เนาะเจ็ดเดือนพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อย
เขาเจะยังกินข้าว
<laughs> ว่า งอหนึ่งเจ็ดเดือนบ่เห็นบ่
เจ็ดเดือนน้อยๆพี่น้อง
เจอซื้ออันนี้บ่เจ็ดเดือน อันนี้ก็เจ็ดเดือนคือกัน
เจ็ดเดือนอัน เจ็ดเดือนออกมานี่ ออกมาในเจ็ดเดือน
นี่นะ อันนี้นะได้เจ็ดเดือนแล้วอันนี้
ยังบ่มีเงินซื้อนมตอนนี้
อืม
ขายงัวกระเบิดได้พอใหญ่ก็ดิ
อ๋ออ๋อเบิ่งดูนะตีน เอายังมาแก้นนะบ่เด้อ
ตีนเพื่อนกรอบเขาได้นะ
กินหลายโพดก็จัก บอกทำ มันสิเป็นหมูตอน
ความกินหลายบ่ลูก
หมูตอนได้นี่ เดินเดินเดิน เอ้าเอ้าเอ้ากุ๊ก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 พอลุกไก่ไก่ไก่กุ๊ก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 
อืม
ไก่มาแล้วไก่มา
อืมเสียง
ไก่มาแล้ว ไก่มาแล้ว
รถเขาเจ้า
กุ๊ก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  เออ
ไหนลูก
กุ๊กกุ๊ก
เพิ่นเอิ้นไก่
นั่นน่ะเด้นะ นั่นเด้นะ
ประเด็นไก่
กุ๊ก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 
ไก่
กุ๊ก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  คุณ
เจ็ดเดือนน้อยน้อยซ้ำแข็งเจ้าคันคัน
ทำ
คันอันเขาว่าแข็งยังใหญ่ฮะ
ดำดำ
มือตามก็ก็ตามมามา
ใหญ่มากมันกับขาว
ใหญ่มากมันก็ขาวเอง
เหม็นหัวเด้ ผมยาวแล้วเหม็นหัวเด้
โอ้ลูกแห้งวินเด้พี่น้อง ลูกแห้งแล้ววิน
ไม่นางยองย่อดิเอาลกไปวิ่งเลย ไปละรถมาแล้วลูกรถมาแล้ว
โนดกาขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
เขาโฟเม่ละขี่ขี่ฝุ่นใส่ทบทบ ยังใหม่จะต่อตาเลย
ตบ
ตบตบตบ ตบตบตบ
อืม อืม
ตบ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 แม่งไม่ตบแม่งไม่
คิดหอดพี่น้อง วังงิน <laughs> งินข่าวว่า
โอ้ ตบแม่งไม่
น้องเกลมาบาดนาดู พากันหลัดถงหลัดถามาหา คิดเหาะหลาน สิไปเห็นเหาะได้คือหมูนี่ ไปแต่สั่ง
อืม อืม
บ่ได้หายบ่ได้ห้องมีแต่ยิ้ม นางเรามาขายหมู อืม
คนหน่อยคนหน่อย
พี่น้อง
คนหน่อยอะไรอันนี้
หน่อย เพิ่นก็นอนบิดอีกได้เนาะ ไว้ผู้หญิงผู้ชาย อุ้ย
น้อยก็น้อยอีหลีเลย
เอ๊ะข้อยก็บ่เคยเห็นนะ <laughs> ซ้ำนี่มือแขนเพิ่นน่ะ ต่างกันกับอาเกลหลายบ่ลูก โอ้ย
มันยังว่าเทียบเทนิโก้ทำปูมือ
โอ้ย น้อยแท้ๆพี่น้องเอ้ย
ยังลูก อันนี้ดาวคอคนหน่อยคนหน่อยบ่
อันนี้เขาจังว่าคนน้อย มีแต่นอนบ่
นอนให้กินนมกับพวกให้กินไม่จะนอนไม่ได้ให้ได้ฮะ
อืม
เบิ่งในอาเกลหันพูน
กลางคืนก็บ่ได้ยินเสียงอึ้งเสียงแอเลย
บ่อีบ่หามลูกเนี่ยก็ลูก บิดคิงพุ่นอืม
มาปลุกแล้วต้องไปคิง
อยากกินน้ำบ่
ครับ
เดี๋ยว
จักเล่น
กินน้ำบ่ กินน้ำบ่
มื้อนี้ให้แข่งนี่นะเฮ้ย
เปิดเบิ่งเด้อ
มื้อนี้เฮ้ย
แข้งหน่อย
ลอกเลยได้นี่ได้
ก็น้อยก็น้อย
กินน้ำบ่
สัมปมือ
เบิ่ง
อืม
เบิ่งเปล่าให้กินน้ำดีๆนั่งดีๆลูก
สัมปมือนี่ เฮ้ย โอ้ อีกหน่อยเจ็ดเดือนเนี่ยนี่สะ
อืม หน่อยจะเดือน
ร้านข่อยกับเจ็ดเดือนหัก อันนี้สิ น้ำหนักก็สิหน่อยกว่า หากเดียวเนี่ยนะโอ้ย ดึงดึงขึ้น
มาเลยลูก
เจ็ดเดือนแล้วก็มาวันนี้เนี่ยเนาะ
เอ๊ะ
หักใส่ตู้อบกับตู้อบฟรีเลยบ่ได้เสียเงิน
บ่ได้เสียเงิน
อืม
ถ้ากูอบฟรี
อืม
แต่ว่าอันมันมีตู้อันเดียวเลย
อืมอืม
มีตู้อันเดียวตู้อบ
บ่
สมมุติว่าผู้อันบ่เพียงพอมันก็จักอบก็บ่ได้อบอันนี้อบอันนี้หลักแล้ว
ที่กี้ว่าสิอันนี้ก็ที่ส่ง
ผู้นี้ผัดผู้นี้ผัดอันนั้นเจ็ดเดือนเนาะ
ตะกี้นะคะว่าสิส่งบักน้อยๆแต่นี่คือจะว่าแล้วมันผัดโรคโควิดนะแล้วเขาเลยบ่ให้
เดี๋ยว
ย่าน
วุ่นวาย
ย่านนะเนาะ
พูดแล้วมันถูกลาย
ย่านโควิด โควิดระบาด
ตัวร้ายกับเพราะว่าแล้วโควิดกับเขา
โควิดระบาดเลยย่านคือว่าอยากแบบ
ความเสี่ยงเนาะ
ยะ ย่านโควิด อะไรบ่ให้ขึ้น
หนา
แม่รถแม่รถมาอยู่ไฟบ้าจะบ่
แม่มาอยู่ไผแต่เจ็ดคืน
อืม
หนานะ สำคัญกับหนาข่อย
<laughs> หักนอนเบิดมือเบิดเวน
อยู่ไผเจ็ดคืนนั่นนั่นนี่แหละ
อันนี้กลางคืนน่ะท่านขี่เลยเอ๊ะเอ๊ะตีงไรบนรับเลย
ถ้าแบบ
อืม
ใช่ให้แล้วก็รับ
อืม
หามตื่นแล้วก็ลุก หาปุ๊บกับไม่ตื่นมิคิงลาบอีกนั่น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 
อืม เฮ้ย
เดี๋ยวบางไอ้บางไอ้ไปเคียงนะบางไอ้ไปเคียง
เฮ้ย อืม
มือหนึ่งได้นึงมากลับต่อ
อืม ปวดหาว
หนามันหาวเลยนะ
ยังหาวอีกนอนเลยยังหาวอีกนะ ใครดอกมันแบบว่ามันบ่หายมันบ่อันนั้นเนาะ ใครตรงวันนั้นบ่หายค่ะมันหายจักไปสั่งนะคนผัดคนน้อย
อุ้มก็อุ้มยาก
อืมอุ้มก็อุ้มเนี่ย ข้าสิอาบน้ำให้ก็จน
เขาอยู่ประจับในใดเนาะ
รุดจะว่าจัก อืม
แต่เกิดใหม่นะหายอยู่
อืม
หายจะแดนจะแดนแต่มันบ่ทันกินนมได้
ให้แง่แง่ดังมาดังนะ
อืม
ให้ดังขนาด
ผู้ยันพี่น้องผู้ <laughs> ยันผู้ โอ้ย โอ้ย โอ้
เดี๋ยวคนไหนจะกินนมไหมจ๊ะ
อันนี้นะแม่พุ่น
อ่าปากเอาคนหน่อยนมมากินหน่อยคนไหนกิน
พุ่น อืม หานมให้กิน
นมมากินปากเอาคนไหนนมมากิน
อืม แม่พุ่น ไปพี่น้องยินดีแหง สิเมื่อแล้ว เมื่อแล้วพี่น้องยินดีแหงทุกคนทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
ใช่ไหม กากินกากิน
น้องเกล น้องเกล ปลาเลย